ครับผมมาอีกแล้ว
เอาไว้แล้วไว้แล้ว
มือกลองมาอีกแล้วครับ มา ได้การเลยตีนพำเรื่องบัดนี้อย่าบ่ได้บัดนี้ บ่ถึงบัดนี้โอ้ยบาปล้านไล่เอามานับมาอีก <laughs> โอ้ยบ่ถึงบ่ถึงลุงกำเฮ็ดแบบนี้บ่เป็น
เอาเออ
โอ้ตาย <laughs> ง่ายลงเก้าอี้เด้ เบิ่งเด้ เออ
บ่ถึงอีก เอาบ่ถึงเดี๋ยว
บ่ถึงพี่น้องเอ้ยมือ กลองบ่ถึง เออ
เอา
เอา เออ
เอาเอาเดี๋ยวถึงแล้วบัด
เหยียบบ่ได้บัดนี้
มันละม้วนลงกัน
ง่ายแล้วครับแล้วแล้วแล้วเออ อ้าว <laughs>
ยืนเสื้อดู
อืม
นั่นน่ะ ยืนเสื้อดูยืนเสื้อ
เออเออเออ
เออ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 เอาไปเอา ลงไปเลย แล้วตะนอนเนาะ
เอาไปลงกันเลย ฮะ เอาไปลงกันเลย
ภาษา
คือบ่ห้ามลงนี่รถ
เป็นเข้า
มันตั้งม่านเหรอไปลงคุณ
ตึงแหงของยานลงข้าววะ
โอ้ยกลายไปเตะ
โอ้เล็กอันนี้มันซื้อรถลงซื้อห้างว่ะ โอ้ โอ้เฮ้ยมันดีนั่นนี่เนาะ
เออมันแต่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  เอาอีกเอาอีกอีกไปไปไปพันหล่อเบิ่งอยู่ เออ เหยียบนำแม่เห ลงเหยียบพอแม่เห เหยียบเหยียบตึ๊บตึ๊บพอแม่ หักบันดีละไหมหมุน เอา
เอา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 
เออมันเหยียบบ่รู้ เอาเอามันเหยียบเบิ่งเดียว
น้อยน้อยน้อย
เอาเบิ่งดูเบิ่งดูโอ้ตาย เอาเหยียบพร้อมบัดนี่ เอาเหยียบเหยียบ
กึบกึบกึบเอา เออเออเอา เอา เอา
เหยียบพร้อม
เหยียบพร้อมเหยียบพร้อมเหยียบพร้อม
โอ้โหตายตาย
เอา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 
เอา
เอา
เอาเอา <laughs>
เอาตีตีตีโอ้ยแล้วลูก
เอา
เอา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 
เอาเจ้าเขา <laughs> ล่ะล่ะ ลุงเบิร์ดมาแล้วคน <laughs>
โอ้ยมึงนี่ก็
อ๋อ จำนี่ละพี่น้องพอห้อมปากห้อมคอยามได้นี่มาทุกมื้อเลยบ้านนี่เนาะ โฟกัสโฟกัสต้องโฟกัส มาทุกวันเลยบ้านนี่ อ๋อคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่นะครับ เนาะไว้ซ้ำนี่แหละเนาะ